พี่แล้วพี่บิวนั้นเล่นแหละบอยบล็อก
อืม
เวลาคนกันเดี๋ยวพี่อย่าลงเดฟเลยมองไม่เห็นเดฟเลยนะ
<laughs>
ว่าจอกูไม่ได้ตั้งรับแสงมองไม่เห็นได้ไงวะ
เฮ้ยมึงรู้เปล่า
เฮ้ยเอากูไปด้วยดิ
เดี๋ยวนี้ Roblox มีนมแล้วนะเว้ย
แล้วผมเห็นแล้วพี่ไอ้เหี้ยตอนนั้นผมเล่นอยู่แบบ
เอง
ไอ้เหี้ยแล้ว3D บูฟอะอะไรไอ้เหี้ยอะไรมันอะ
เนี่ยอันเนี้ย 1.0 Office Shirt เนี่ย ที่อะไรเนี่ย
พี่ มันทำมาทำไมวะเหี้ยเราบอกมีหน
เอาก็เผื่อแบบอยากมีคนอยากมีไอ้นี่ไง แบบอยากจะเซ็กซี่ในวงการเลโก้อะไรเงี้ย
กูไปหาซื้อบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงคิดส้นตีนอะไรอยู่วะเฮีย
เราบอกมีนมอะ
อี
เหยียดแม่มึงยิงชาโดกันแต่กู แค่ขู่ ยี่กูแก่แล้วอ่ะ ยี่บิว เหี้ยนะ บิวฮิตมีอัพโอ้โหโคตรเก่า
Hit me up
เออ
เท่ว่ะน้อง
โคตรเก่าอ่ะ แม่โกโจกู
เอ้ยมันยังไม่ได้รับเกมใน Epic เลย ไอเด่นอย่าลืมเตือนพี่นะ
อะไรเกมอะไร
เกม Beyond Blue อ่ะพี่รอมันตั้งแต่วันที่1อ่ะ
หมดวันไหนอ่ะ
ไม่รู้ <laughs> แต่ไม่ใช่วันนี้แน่นอนที่หมดอ่ะ
งั้นพี่ก็เข้าไปรับ พี่ก็จะจำได้อะ
ได้ดิ
นี่พี่ผมได้ทูเตลาตะเปีย
อันนั้นขออีกทีดิ
ทูเตลาตะเปีย
ตูสลัด
ตูเตลัสไม่ใช่ตูเตลัสตูเตลัส พี่ตีให้ทายใครแพ้เอ็นฟอร์
ใคร เองเหรอะ
กูเอง
กากจัด
เดี๋ยวตายละเพื่อนกูหายไปสองข้อละ
ไหนบอกวันอาทิตย์ไงครับไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว วันเสาร์ดีกว่าเท่กว่าน้อง ขี้ไก่ขี้ไก่อะไรครับวันนี้มาปั้นบิวครับไม่ขี้ไก่ครับ วันนึงหาทรงผมที่ใช่กันวันนึง <coughs> หาทรงผมที่ใช่เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไอเดนคืออะไรอยู่นานเกินเหรอ
ทำไมอ่ะ
เอ็งดูจอพี่เอ็งดูในไลฟ์พี่ดิ
หาอะไรกัน
อะไรเนี่ย ไอ้เหี้ย เออมันคืออะไร
เอ้ยมันไอ้นี่เปล่า อะไรวะ ก็อันนี้มันเหมือนอยู่ในเดฟหรือเปล่าวะ
มันคืออะไร
เลดต่อเลด
ไลฟ์พี่มันไอ้นี่ไหมมัน delay เยอะประเด็น หรือไม่
กูยังเห็นอะไรที่หมุนนะไม่หมุนบ้างเลยนะเฮียเน็ตกูหรือเน็ตพี่เนี่ย
เน็ตมึงอะ เน็ตพี่ก็เป็นเน็ตบ้านพี่อะ นี่ไง YouTube is not receive enough video to maintain smooth stream at